สวัสดีครับผมพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผมมื้อนี้กะบรรยากาศคือเก่าเช่นเคยครับพี่น้องครับผมอยู่กับคอกควายพ่อยูนะครับอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องพาพี่น้องมาเปิดราคาควายนะครับ ราคาเกษตรกรคือเก่าครับมื้อนี้มีอยู่จักตัวครับพ่อ
มีอยู่สองคมแม่ท้องกับอัน แม่แยกลูกแม่หนึ่งครับแม่เดียว
มีทั้งหมดเป็น3ตัวนะครับพี่น้องครับผมนะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาถามรายละเอียดกับตัวแรกนะครับผม
เป็นสามตัว ครับ
ตัวแรกนี่เพิ่นเป็นแม่ลูกตัวเมียเนาะครับผม
เป็นแม่ลูกตัวเมียครับ
นะครับ ครับผมมันชื่อว่าไงครับนี่
ครับแม่เพิ่นจะว่าก้อนเงินครับ
ก้อนเงินครับพี่น้องครับผม
ลูกก้อนทอง
ก้อนเงินกับน้องก้อนท้องครับพี่น้องครับผมคมนี่พอเพิ่นว่าซื้อ2ได้3นะครับพี่น้องครับผมนะครับผมลูกสาวเพิ่นได้อายุจักเดือนครับ
ครับ ลูกสาวเพิ่นได้7 เดือนกว่าแล้วครับ
7 เดือนกว่าเนี่ยนะครับพี่น้องครับผมตอนนี้สถานะแม่เพิ่นก็ท้องแล้วนะครับ
แม่เพิ่นท้องได้6 เดือนนะครับ
แม่เพิ่นท้องได้6 เดือนนะครับท้องกับพ่อบิ๊กเบิร์ดเนาะครับ
ครับ บิ๊กเบิร์ดครับ
ครับพี่น้องครับผมท้องกับบิ๊กเบิร์ดนะครับได้6
บิ๊กเบิร์ด
เดือนตรวจท้องให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับผม
ตัวท้องเรียบร้อย
แม่เพิ่นสูงไรปานใดครับ
ครับสูง134บวกลบครับ
134บวกลบด้วยครับพี่น้องครับผมนะครับผมนะครับเปิดราคาไปหลายปานใดครับ
เปิดราคาไป69,000 บาทเท่านั้นครับ
69,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมคมแม่ลูกตัวเมียซื้อ2ได้3ครับพี่น้อง
ซื้อสองได้สาม
69,000 บาทนะครับพี่น้องราคานี่ก็รวมส่งให้
ราคารวมส่งราคาต่อรองได้อีกครับ
นะครับต่อรองได้อีกเด้อครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดแม่เพิ่นก่อนครับพี่น้องนะครับผมเบิ่งหน้าตานะครับนะครับหน้าตาสวยครับพี่น้อง
แต้มแย้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำครับวงเขาเปิดกว้างครับพี่น้องนะครับผม นะครับ ของนี้ธรรมชาตินะครับพี่น้องเช็คกันอย่างจักน้อยครับริมนี่แต่ว่าริมนั้นบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องอ่องคอเอื้อมข้าวนะครับทุ่งทอกทุ่งเท่าครับพี่น้อง กีบเล็บกีบเท่าดีนะครับลำโตลำคิงครับพี่น้องเบิ่งเอาครับนะครับผลงานการส่งลูกถือว่าเด็ดขาดครับแม่นี่นะครับผมนี่ครับลูกสาวเพิ่นนะครับผมลูกสาวเลี้ยงหุ้ยงามครับพี่น้องครับผมคอสามอ่องนะครับผม นะครับนี่ครับผลงานการส่งลูกเพิ่นนะครับ นะครับเบิ่งเอาครับโดยรวมเราไม่มีตำหนิเนาะครับผม
หมอว่ามีตำหนิครับรับประกันตำหนิรับประกันท้อง
บ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับผม รับประกันตำหนิรับประกันทองนะครับเดี๋ยว <laughs> ครับพี่น้องรับประกันตำหนิรับประกันทองครับผมสำหรับโคมนี่ซื้อ2ได้3นะครับผม
ครับ
เปิดราคาไปแค่
69,000 บาทครับ
69,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผม69,000 บาทนะครับราคานี่ก็ต่อรองได้ครับพี่น้องบัดนี้เฮาไปเบิ่งกับตัวที่2ครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกับโคมที่2นะครับผมนะครับโคมนี่นะครับผม นะครับโคมนี่ก็เป็นแม่ลูกตัวเมียซื้อ2ได้3คือกันนะครับพี่น้องครับผมนะครับแม่มันซื้อว่างไดครับนี่
แม่เพิ่นนั่นถุงเงินครับ
แม่ถุงเงินนะครับพี่น้องครับผม
ลูกถุงทอง
แม่ถุงเงินกับน้องถุงทองครับพี่น้องครับผมนะครับโคมนี่นะครับแม่ลูกตัวเมียคือกันครับพี่น้องครับผมนะครับ
ลูกตัวเมียคือกัน
นะครับซื้อ2ได้3นะครับผมตอนนี้สถานะแม่เพิ่นก็คือท้อง
สองในสาม แม่เพิ่นท้องได้5 เดือนนะครับ
ได้5 เดือนนะครับท้องกับเพชรอีสานได้5 เดือน
เพชรท้องกับเพชรอีสานได้5 เดือนนะครับ
ครับพี่น้องครับผมนี่ครับลูกสาวเพิ่น นะครับพี่น้องเลี้ยงหุ้ยนะครับผมกินยาเก่งๆครับพี่น้องนะครับแม่มันสูงเท่าไหร่ก็ครับ
สูง 126บวกลบครับ
126บวกลบด้วยครับพี่น้องครับผมนะครับ126บวกลบนะครับพี่น้องคมนี่แม่ลูกตัวเมียครับซื้อ 2ได้ 3นะครับเปิดราคาไปหลายปานใดก็ครับ
แม่ลูกตัวครับ 59,000 บาทเท่านั้นครับ
59,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผม
ราคารวมส่งราคาต่อรองได้อีกครับ
59,000บาท นะครับ ต่อรองได้อีกครับรวมส่งครับพี่น้องนะครับเบื้องหน้าตาแม่เพิ่นครับก็ถือว่าสายพัฒนา นะครับพี่น้องกับเบื้องเอาครับนะครับหน้าตาสวยครับพี่น้องนะครับอ่องคอเอิกมะพร้าว ทุ่งถอกทุ่งเท่าครับกีบเล็บกีบเท่าดีนะครับผมนะครับลำตัวลำคิงดีนะครับพี่น้องเบื้องเอาครับ บั้นท้ายงามหางสวยครับพี่น้องนะครับผม นี่ครับแม่เพิ่น นะครับเดี๋ยวให้ไปเบื้องลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องนะครับนี่ลูกสาวเพิ่นครับผมผลงานการส่งลูกก็ถือว่าเด็ดขาดอีกแม่นึงนะครับ เหลืองหุ้ยนะครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นนะครับผม น้องถุงทองนะครับผมแม่ถุงเงินนะครับผมคมนี่ซื้อ2ได้3 นะครับพี่น้อง
ที่สองในสามครับ
สถานะแม่เพิ่นกระท้องแล้วนะครับกับเพชรอีสานได้5
ครับ
เดือน
5 เดือนนะครับ
นะครับผมเปิดราคาไปแค่
59,000 บาทครับ
59,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผม59,000 บาทนะครับพี่น้องราคาเกษตรกรคือเก่าครับราคานี้รวมส่ง
ครับรวมส่งพร้อม
นะครับ ที่สำคัญกับต่อรองกันได้พร้อม
ครับต่อรองกันได้
นะครับพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจคมที่1หรือคมที่2นะครับจึงโทรมาสอบถามกันได้ครับพี่น้องครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งกับตัวที่3ครับพี่น้องครับบัดนี้ครับ ครับพี่น้องมาเบิ้งกับตัวที่3ครับบัดนี้ครับผมนะครับตัวที่3ตัวนี้นะครับผมเป็นแม่พร้อมผสมนะครับ
ครับแม่พร้อมผสม
ครับ แม่แยกลูกพร้อมผสมครับพี่น้องครับนะครับมันซื้อวางไหนล่ะครับ
ครับ ที่ว่าแม่น้องต้นหอมแม่ต้นหอมครับ
ต้นหอมนะครับพี่น้องครับผมนะครับต้นหอมครับอัตลักษณ์ความโดดเด่นของเพิ่นคือ ความชัดเจนของถุงถอกถุงเท้าครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับขาวสะอาดจั่วครับพี่น้องครับผมนะครับเพิ่นสูงไรไปไหนล่ะครับนี่
สูง132บวกลบครับ
132บวกลบนะครับพี่น้องครับผมนะครับสถานะก็คือมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับมีลูกแล้วตัวหนึ่งครับ
นะครับตอนนี้ก็คือพร้อมผสมนะครับผม
พร้อมผสมนะครับตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมตรวจภายในให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับผมเป็นแม่แยกลูกพร้อมผสมครับพี่น้องครับผม
ภายในเรียบร้อยแล้ว ครับเป็นแม่แยกลูก
นะครับอัตลักษณ์ควายไทยมาเต็มครับพี่น้องตัวนี้ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวจั่วครับพี่น้องนะครับผมเปิดราคาแบ่งปันพี่น้องเข้าไว้หลายปานใดครับตัวนี้
59,000 บาทเท่านั้นครับ
59,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผม59,000 บาทนะครับพี่น้อง
ครับราคาต่อรองได้ราคารวมส่ง
เอาไป เลี้ยงกับพี่น้องราคานี่ต่อรองได้นะครับรวมส่งให้พร้อมนะครับ59,000 บาทนะครับผมนะครับผลงานการส่งลูกถือว่าบ่ขี้ลายครับแม่บอกแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับผม สำหรับแม่ต้นหอมนะครับผม
แม่ต้นหอม
นะครับพร้อมผสมครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งรายละเอียดแบบชัดเจนนะครับหน้าตาสวยครับพี่น้องครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำ
กระดานเขาใหญ่ตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้องปากคาบแก้วชัดเจน นะครับผมคออ่องตึกมะพร้าวใหญ่ครับ ถุงน่องขาวครับพี่น้องขอแข้งขอขากีบเล็บกีบเท้าดีนะครับผมลำตัวลำคิงถือว่าเป็นควายที่กว้างครับพี่น้องนะครับควายกว้างนะครับเป็นมีใหญ่ครับพี่น้องครับผมนะครับเบื้องท้ายเบื้องหางเบื้องครับพุ่มหางพัวหางยาวดีนะครับหัวนมงามๆอยู่ครับพี่น้องนะครับควายยังสดๆอยู่ด้วยครับพี่น้องครับผมนะครับ ควายยังสดๆอยู่ครับพี่น้องผู้ใดมีพอพันธุ์อยู่ในใจครับเอาไปเลือกสรรใส่เอาสำหรับแม่นี่ครับพี่น้องครับผมเอาไปเซิงกับมือครับพี่น้องนะครับเปิดไว้ให้พี่น้องนะครับ
59,000 บาทเท่านั้นครับ
59,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผม59,000 บาทครับพี่น้องครับเบิ้งเอาครับผมรับประกันตำนี้เนาะครับ
ครับ
ครับพี่น้องจูงให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม ครับพี่น้องเบิ้งเอาครับผมควายงามๆนะครับราคาเกษตรกรเด้อครับพี่น้องครับผมนะครับ คอกเขานี่ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็เข้ามาเบิ้งตัวจริงก็ได้ครับผู้ใดอยู่ไกลถ้าบ่สะดวกก็โทรมาสอบถามก่อนครับพี่น้องครับผมเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนะครับผม นะครับมีอยู่3ตัวครับเบอร์นี้มักตัวใดยังโทรมาครับพี่น้องครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซึ่งมีแล้วครับผมนะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ